Channel วันนี้มากินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวกับอะไรจ๊ะ
มี หมูกุนเชียงแล้วก็มีลาบหมู
อืม
แล้วก็มี
ผัดผักอะไรคะ
มีผัดผักปลากระป๋อง
อ่า
แล้วก็ส้มตำของแม่ด้วยครับ
อ่าวันนี้มีผลไม้ด้วยนะเพื่อนๆ อะไรคะนี่
แตงโม
กินเลยไหมจ๊ะ
กินเลยครับ
อ่า วันนี้มีเมนู เยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้องกัปตันกินอะไรก่อน
กินหมูกุนเชียงก่อนนะ
อ่า
ตัดครึ่งลูก เอามือจับ
วันนี้ ข้าวเหนียวนะเพื่อนๆ แต่เขาจะไม่ใช้มือจับ จะใช้ช้อนตักเพราะว่าชินกินข้าว กับการกินข้าวเจ้า อร่อยไหม
อร่อย
ทำยังไง
ลาบหมูหนูก็มี
อืม และก็ มี ลาบหมูนะคะ ของน้องกัปตันก็จะไม่ใส่พริก เพราะว่าเดี๋ยวเผ็ด กุนเชียงทอด ผัดผักกูดใส่ปลากระป๋องนะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย แล้วก็ ตำมะม่วงค่ะ
ลาบหมู
วันนี้ก็มีแตงโมเป็นผลไม้ นี่นะคะ น้องกัปตันก็กินลาบ
ลาบหมู กินได้
วันนี้เรา
เผ็ดนะเผ็ดนะลูก
นึ่งข้าวเหนียวนะเพื่อนๆ ร้อนๆเลย เดี๋ยวให้ยายเปิดให้ดู
มา
นี่ค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเพื่อนๆ นี่ นิ่มมากนะคะ เพราะว่านึ่งเตาถ่าน อ่า น้องกัปตันกินข้าวเหนียวให้เพื่อนๆดูหน่อย อร่อยอร่อยกันนะเพื่อนๆ วันนี้กินอะไรก็ ส่งรูปคอมเมนต์มามาให้ดูได้นะคะ กินข้าวกัน กับครอบครัว อร่อยมากๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องกัปตันเยอะๆนะคะ เราก็จะทำคลิปออกมา เรื่อยๆ กินข้าวทุกวันก็ถ่ายทุกวันนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ลาบของคนโตก็จะใส่พริก อ้าว น้องกัปตัน บอกเพื่อนๆก่อนเร็ว
ฝากไว้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วให้น้องกับนัน Channel ที่ขอลาไปก่อน
นี้ อ่า
บ๊ายบาย
ติดตามเยอะๆนะคะ
ไปครับ